เดี๋ยวทุกคนตามมาเลยครับผม
บรรยากาศเอาเรื่องอยู่นะ
บรรยากาศดีนะพี่
ดีเลยแหละแต่ตอนคืนน่าจะ ของจริง
หล่อนะผมบอกเลยพี่ หล่อเอาเรื่อง
บรรยากาศน่าจะหล่อนะเรื่อง
เราบ้านแบบอยู่ติดกลางป่านะทุกคนนี่ฮะดูบรรยากาศรอบๆเลยครับผม แล้วก็
ดูครับบรรยากาศ น่ากลัวอยู่ครับผม น่ากลัวเลยแหละ ไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะเอาชีวิต รอด
รอดหรือเปล่า
รอดหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องห่วงพี่อยู่กับผม
<laughs>
<laughs> นี่ฮะทุกคน
นี่ฮะ
เข้ามาปุ๊บจะเจอเป็นศาลฮะเดี๋ยวพี่เข้าไปถ่ายแล้ว
มาเจอศาลก่อนนะฮะ
ข้างในพี่เข้าไปข้างในพี่
โอ้โห บรรยากาศเอาเรื่องครับน่ากลัวจริงครับ
ใช่ครับ ก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะประกอบอาหารกันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ข้างล่างนู่น มีสายน้ำด้วยเป็นแบบห้วยไหลลงมาเลย
เดี๋ยวคืนนี้นะฮะเราจะมาตั้งแคมป์กันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ บ้านปอบกันเลยครับ
เบาหนักมาก
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้เราจะมา ก็น้องมันบอกว่าจะมาก่อไฟ
ใช่ครับเดี๋ยวอันดับแรกเราต้องก่อไฟกันก่อนนะเพราะว่ายุงเยอะพี่เดี๋ยว
ครับ
ไล่ยุงกันก่อนแล้วก็ค่อยประกอบอาหารกันพี่
บรรยากาศรอบๆนี้เอาเรื่องเลยนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเรามาก่อไฟแล้วก็หุงข้าวประกอบอาหารกันดีกว่าครับผม
ครับ โอเคครับไปกันเลย ไปครับไปหาฟืนก่อไฟกันครับ เศษไม้นี่ผมว่าน่าจะเกิดจากการ ป่า ไฟไฟไฟป่านะฮะ นี่เราก็แยกย้ายแยกย้ายหาฟืนกันอยู่
โอเคทุกคนตอนนี้ก่อไฟกันติดแล้วนะ เราจะลงไปล้าง ของสักหน่อยฮะแล้วก็ ทำกับข้าวกันนะครับผม
เราไปตักน้ำกันครับ ตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้าพี่ แต่จะรกๆหน่อยนะเพราะไม่ได้มานานเหมือนกันแล้วตรงนี้
บรรยากาศได้เลยนะ มาตอนคืนน่าจะเอาเรื่อง
โหตอนคืนนี้ร้อนจัด
อืม
โหลื่น เนี่ยทุกคน
โอ้
น้ำตกไหลลงมาเลยฮะ
บรรยากาศ ของจริง
สวยงามมาก เดี๋ยวพี่ข้ามไปเลยครับ
นี้เราจะมาใช้ชีวิตกันสองคนในบ้านผีปอบอยู่นะฮะ
ใช่
เราจะมา นอนค้างที่นี่พิสูจน์กันนะฮะ
ครับผมมาเดี๋ยวเรามาล้าง จานก่อนครับผมแล้วก็ทำกับข้าวกันข้างในบ้านปอบกันครับผม
โอเค
กระทะนี่มันรั่ว
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องใช้จะต้องใช้อะ
ใส่ไปครับใส่ไปให้หมดโอ้ยเครื่องปรุงเครื่องปรุงเข้าไปหมดเลย เดี๋ยวชิมให้ดู อือหือ ร้อน <laughs> ฮะ เราจะใส่มาม่ากันนะ
อร่อยถูกใจนะเนี่ย
อืม
<laughs>
วันนี้จัดมาม่าก่อนหนึ่งมื้อ
อยู่ป่าในมาม่าก็ได้นะ
อืม
อืม
คิดอะไรมากครับกินให้อยู่ท้องให้อิ่ม มีเสียงน้ำตกเลย บรรยากาศได้จ้า
อือหือ อร่อย ร้อนด้วย อืมพระอุ้ย
บรรยากาศเริ่มได้แล้วนะฮะนี่ คืนนี้ผมจะมานอนล่าผีปอบกันครับ นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะ บรรยากาศข้างนอกเริ่มมองไม่เห็นละ คืนนี้ผมจะนอนค้างอยู่ที่นี่นะฮะ กับน้องเลส ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ นอนกับน้องเลสสองคนนะฮะ
ใช่ตอนนี้ก็ผมแบบยืนยืนดูก่อนฮะ ได้ยินเสียงแบบแบกๆหลายรอบมากตั้งแต่ยังไม่มืดแล้วพี่
บรรยากาศก็ นี่ก็
พี่ได้ยินเหมือนผมปะ
ได้ยินเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไป
สำรวจ
สำรวจกันแล้วนะฮะ
ดูบริเวณก่อน
ดูบรรยากาศภายนอกนี่แทบมองอะไรไม่เห็นแล้วนะฮะมืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ เพราะว่าไล่ยุงด้วยนะพี่นะยุงอย่างเยอะ แต่พี่ลุกออกลุกออกมา
บรรยากาศภาย
สำรวจหน่อยไหม
เดี๋ยวเราต้องไปออกไปสำรวจแล้วนะฮะ
ข้างๆ บ้าน ใช่ครับ
เริ่ม จะมืดแล้วฮะ
มีไฟกองนึงแบบอุ่นใจเลย
นะครับเราเราจะออกไปพิสูจน์กันนะฮะนี่ยามค่ำคืน
เสียงใครเดินนะพี่
ได้ยินเสียงใครเดินก็เลยออกมา
แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคนอยู่ตรงเนี้ย
กลางดึกดึก ใช่ไหม
ใช่ อะไรตกวะ กิ่งไม้ตกว่ะพี่
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ฝนก็ตก เนี่ย
เดี๋ยวนะ
เริ่มตกมาปล่อยๆแล้วไปพี่เดินนำหน้าผมเลยพี่นี่นี่นี่เดี๋ยวเดินสำรวจนี่ก่อน
มองอะไรไม่เห็นเลย
ทางนี้พี่ ทางนี้พี่ นี่นี่เดินรอบรอบบ้านดูก่อน ผมได้ยินเสียงแถวๆเนี้ยหลายรอบมาก ตั้งแต่ยังไม่มืดแล้วนะครับ ฝนมาแล้วด้วย นี่เราก็ผูกเปกันแล้ว แต่เดี๋ยวผมเนี่ยให้พี่เขานอนในเปอะเดี๋ยวผมนอนตรงนี้อยู่นะเดี๋ยวคอยเฝ้าอ่า สถานการณ์ด้วยนะ
ยิ่งตอนคืนนี้ น่ากลัวครับบรรยากาศโคตรน่ากลัว
ไปพี่ รอบๆนี่เลยพี่เดินดูกัน
เดี๋ยวดูได้เลย
เช็คสถานที่กันก่อนแล้วพี่มันมีสายสิญจน์ด้วยนี่
ไหน
พี่เห็นไหมข้างล่างพี่อ่ะ
เออมีด้วย
เนี่ย
มีสายสิญจน์ด้วยนะ
ไม่รู้ว่าใครมาทำพิธีกรรมอะไรไว้นะครับ นะพี่ลองไปดูอะพี่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม
แถวๆนั้นนะ
ได้ยินปะ
ได้ยินนะพี่ เนี่ยทุกคน เหมือนมีคนมาทำพิธีกรรมอะไรไว้สักอย่างอะตรงนี้ ใครร้องอะพี่
ไม่รู้ เสียงโคตรน่ากลัว
หืม
เห็นเห็นไหม
อะไรอะ
ไม่รู้เห็นอะไร
ผมได้ยินแค่เสียงแต่ตัวผมยังไม่เห็นนะครับ
ไม่รู้เห็นอะไรเหมือนฟิวฟิวแวบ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเหมือนมีแบบคนวิ่งอยู่ในป่า หรือว่าผมได้ยินอยู่คนเดียว
อะไรวะ โคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยใครวะ
อะไร ไอ้ปอบตัวเดิมมันมาอีกแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
ลองเข้าไปคุยได้ไหม
เขาไปคุยเลยเหรอ
ลองเข้าไปคุยดีๆก่อนไหมเพื่อเขามาดี นี่ไงพี่
ใช่ใช่ยายคนเดิมป่าวะ
เอาไงดี
ใช่ไหม
คนเดิมเลยพี่ ที่ผมบอกพี่เลยคนเดิมเนี่ยคนนี้แหละที่เราเจอจากคลิปที่แล้ว
อืม แสดงว่าบ้านเขาหลังนี้แน่ๆแหละนะ
ใช่ นี่
เราจะไปคุยกับเขาไหมเนี่ย
ผมได้ยินเสียงแปลกๆตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับอย่างที่ผมบอก ไว้อะ พี่ไปเข้าไปดูหน่อยไหม
เฮ้ยแต่ว่ามันมืดนะ
นี่ก็มาคลิปแรกนะพี่เขาไม่ได้เตรียมการอะไรเลยนะครับผมนะยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้า
เฮ้ยแวบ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 เข้าป้าไปแล้ว
ปรับปรุงใหม่นะ โหตอนมืดด้วยให้ตามไป
อืม ตามเรา
ไม่ค่อยกล้าพี่
นะ ไม่ตามดีกว่าวะ
หรือว่าแกเอาหัวกระสือที่เพื่อนผมฝังไว้อะ
อืม
เข้าไปดูหน่อยไหมลุยเลยไหมพี่
ดูเลย
ฝนก็ตกนะครับพี่พี่นี่เราลุยกลางฝนเลยนะ
บรรยากาศมืดมากเลยครับ บรรยากาศโคตรมืดครับ
อุ้ยพี่เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ยายครับ สวัสดีครับ
ยาย
ยายมาทำอะไรครับ โอ้ฝนก็ตก เหมือนจะห่วงบ้านจริงๆอะ
อืมยายเขาจะกลับมาอยู่บ้านหรือเปล่า
เราก็รอดูกันอีกสักพักหนึ่งถ้ายังเจอยายเนี่ย เราคงไม่นอนรบกวนเขาแล้วนะพี่นะ
อืมเราคงต้องกลับแล้วแหละ
ก็ต้องกลับกัน เมื่อกี้เข้าไปทางไหนวะพี่ผมเจออยู่แวบๆฝนก็ตกนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
เฮ้ย
ยายมาคุยกันก่อนครับ
ฝนตกด้วย
พี่เข้าไปลุยเลยไหมพี่ เข้าไปถามยายเลย เอาเลยพี่ เอาให้สุด เนี่ยทุกคนยาย
ยาย ยาย ยายมาทำอะไรอยู่คนเดียวครับเนี่ย ยาย
ฝนก็ตก
ยายไม่พูดว่ะ สงสัยเราจะ มารบกวนบ้านเขาหรือเปล่าวะ
โอ้ยายโผล่มาให้เห็นจังๆเลยนะ ก่อนผมมาทุกรอบเนี่ยยายไม่ไม่เคยโผล่ให้ผมเห็นอย่างนี้เลยนะ เข้าบ้านก่อนไหม
อืม
ฝนตกว่ะพี่
ฝนมันตกแล้ว
ให้ยายแกเข้ามาคุยข้างในดีกว่า เฮ้ย อะไรตกวะ เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก่อนพี่นี่ก่อน
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
เฮียอะไรวะ เฮียอะไรมาบีบคอวะ
ผีไอตัวเมื่อกี้ไง กลับไหม
กลับเถอะไปแล้ว
ผมว่าเรามารบกวนบ้านเขาวะ พี่น้ำก่อนพี่น้ำก่อนผมส่องให้
อยู่ไม่ไหวแล้วไป
กลางฝนเลยนะพี่พี่
โอ้โห
ลำบากมากเขาของผมค่อยมาเอาพรุ่งนี้
ไปแล้วจังหวะนี้
โอ้ยไกลเลยพี่พี่เอ้ย ฝนก็ตกนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่รู้แล้ว
ไปพี่ไปต่อ
ไป
ต้องส่องทางให้พี่เขานะ ไปก่อนพี่น้ำก่อนผมส่องให้ ไม่ไม่กล้าให้พี่เขาอยู่นะพี่เขาไม่เคยมานะพี่พี่มาเพิ่งจากคลิปที่แล้วรอบเดียว นอนกันไม่ได้เลยนะ เปก็ทิ้งไว้ตรงนั้น โอเค ไปกันก่อนไว้เจอในคลิปหน้าครับ